Gossip บันเทิง
เย้ กลับมาในช่วงที่สองของรายการ gossip บันเทิงค่ะ และช่วงนี้เราขอต้อนรับเฟย์ฟางแก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 เฟย์
ใช่แก้วค่ะ
แก้วนะคะถูกต้อง อีนี่ตัวอะไรคะ
ฟางค่ะ
ทำไมฟางอย่างเงี้ยคะ
ฮะ
ฟากฟาง
เพื่อนหนูไปตกถนนไปรถคว่ำที่ไหนมาคะเนี่ย
พี่แนนให้เกียรติพิธีกรเอ่อให้ให้ให้เกียรติผู้ร่วมร่วมรายการนิดนึงค่ะ
ฟาง
เกลียดแขกรับเชิญด้วยนะ
ฟางค่ะ
เกลียดเกลียดแขกรับเชิญคนนี้มากเลยอะค่ะ
ย้ำนะครับฟางนะครับไม่ใช่เมียเช่าค่ะไม่ใช่เมียเช่าถึงว่าพ็อปจะคล้ายก็ตามแต่
เดี๋ยวถามก่อน
เอาออกก็ได้นะหนูไม่ว่ากัน
เอาออกได้เหรอ
อ๋อเอาเอาไปออกไปเลยนะ เอาออกไปจากวงเลยเนาะแล้วแล้วจริงๆน้องฟางไปไหนคะวันนี้
ใช่สิ
อันนี้ไม่ใช่เหรอเลย
อันนี้ปายค่ะ
หลา ตอนนี้ฟางติดเรียน
ฟางติดเรียน
ใช่ค่ะติดเรียน
ใช่เลยส่งเฟรนส์มาแทน
อ๋อ เปลนของฟางนะคะ
ใช่เฟรนของฟาง
ไหวไหมอะถ้ามีสมาชิกใหม่เอาไปแทนฟางได้ไหมคะ
แกแกว่าไงคะ
แกว่าไงคะ
อันนี้ไม่ขอขอไม่ขอตอบแล้วกันค่ะ
เป็นการถนอมน้ำใจที่ดีที่สุดแล้วเนาะเออ
แรกตรงนี้แหละนะฮะอ่ะแล้วก็ welcome
ค่ะ
เพราะสองนางสามนางเนี่ยหายไปนานจ้ะกลับมาครั้งนี้ก็มาเมาเลยนะ
ค่ะ Mouth to Mouth
ใช่ชอบเมา
เป็นซิงเกิลใหม่ที่แบบเปรี้ยวซ่าแสบจี๊ด
แล้ว
เออ
แบบสีสันสดใสสนุกสนานมาก
แอบถามหน่อยว่าสามคนปกติมีคนชอบเมาไหม
โอ
อื้
พี่เสิร์ชดูก็รู้
ม
โดยเฉพาะเรื่องชาวบ้านใช่ไหมเออเก่งนะ
แล้ว ไป
จริงเหรอ ใครเมาส์เก่งสุดสามคนอ่ะ
ค่ะ โหหนูไม่อยากจะบอกค่ะ
อืมไม่อยากจะบอก
นางจริน
ฮะ
ไม่ใช่
นางจรินนี่แหละ
นางจริน
ได้
จริงเหรอ
เลย
พี่ชาติ
แก้วเหรอแก้วดูไม่ค่อยพูดออก
อืม
อันนั้นน่ะสร้าง
โอ้ย
จริง
ภาพ
โอ้
เหรอ
ย
จริงไม่จริง
คือฉายาแก้วมีนะแก้วรู้โลกรู้
คือ นั่นมันฉายาเราสองคน
เอาละ
อย่าเล่าความลับอะไรให้พี่สองคนรู้นะคะเสิร์ชแนนรู้โลกรู้เออ
เออ นะฮะ
ก็ตามตามสไตล์ผู้หญิงเนาะ
เออ
นี่
ใช
ค่ะ
นี่แอบแอบถามห่างหายจากซิงเกิลที่แล้วมาถึงเนี้ยเกือบปีไหม
่
โอ้โหเกินอีกค่ะปี
อุ้ยพี่เสิร์ชสองค่ะสองปี
สองปี
ใช
ทำไมไปทำอะไรอ่ยู่ล่ะ
อืม นั่นสิเราทำอะไรอยู่
ภารกิจไง
ใช
ช่วงนั้นเตะเตรียมทำอัลบั้มค่ะแล้ว
่
ค่ะ
ตลอดสองปีเนี่ยโอ้โหแบบ ขมุกขมุ่นกันมากขมุก
ขมุกขมุ่นว่ะ
ฮะ
คำวัยรุ่นว่ะคำขมุกขมุ่นว่ะ
แป๊บนึงนะ
ของของคุณคืออะไร
ขมักเขม้นไหมลูกขมักเขม้นเถอะลูก เออ
ขมักเขม้นกันมากเออแบบว่ามีการเตรียมทำ
เอ อ
demo หลายอันมากเลยนะก่ว่า
ใช
ค่ะ
ที่จะออกมาเป็นซิงเกิล Mouth to Mouth
นี่คือแบบว่า เปลี่ยนไปห้าเพลงเลยค่ะกว่าจะได้เพลงนี้
อืม โห จริงเห
ใช่
ใช
รอแต่ระหว่างทางเขาไม่ได้หายไปหรอก
่
ฮะ
ค่ะ
แก้วก็มีเล่นละครบ้าง แล้วเขาก็มีทำรายการเป็นพิธีกร
ใช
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 พิธีกร
่
่
น้องฟางก็โกอินตรงอินเตอร์ไป
่
อ่
อืม
แล้วตอนนี้เวลาลงตัวก็เลยออกเป็นซิงเกิล
า
อืม
ใช่
นี้
ใช่
พูดถึงเพลงนี้
ค่ะ
Mouth to Mouth ก็คือเป็นเรื่องของการพูดกันปากต่อปากใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
เนื้อหาเพลง
ใช่ค่ะก็
คือแบบสมัยนี้เนี่ยแบบสังคมทั่วไปใช่ไหมคะมันก็จะมีการที่แต่ละคนเนี่ยจะสามารถส่งข่าวต่อกันได้อย่าง
อืม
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 รวดเร็วเลย แล้วบางทีเนี่ยก็พูดไปบางเรื่องก็แบบไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
ค่ะ
บางเรื่องก็แบบว่าบวกเพิ่มเข้าไป
แต่ว่า เออ
อ
แบบอารมณ์ตัว
สนุกอะไรเงี้
ืม
อ
เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยใช
ื
่
ม
ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเนี่ย
เออ
ค่ะ
ให้มา Mouth to Mouth กับพวกเราดี
มาเมาทูเมากับเรา
เออ
กว่า
เลย
และเมาไปมานะแรงนะแป๊บเดียวครึ่งล้านแล้วนะ
เออ
ใน YouTube เนี่ยคนเข้าไปกดดูเยอะเยอะ
คือครึ่งล้านวิวเนี่ยภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์นะจ๊ะหกเจ็ด
โอ้
โอ้
วันครึ่งล้านวิวนะจ๊ะ
ให้รู้ซะบ้างให้รู้ซะบ้าง
พวกหนูนี่กดจนนิ้ว
เออ
ร กดกันเอง
โอ้นุกปั่นเองเหรอฮะ
พี่เขินมากเลยตอนที่พี่ไปเป็น
ปั่นกันเอง
stand-in ให้น้องฟางอ่ะ
มีหมาเข้าฉากด้วยเหรอ
ก็พี่ก็ตักเขาก็ให้พี่ทำอย่างเงี้ย
ชุดดำคนไหนนะคะ
คนนั้นไม่ใช่
เขาให้พี่ทำอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอ่ะเออ
ไม่แต่ว่าพี่สังเกตดูแล้วใน เอ็ม วี ไม่มีหมานะแนนเข้าไม่ได้หรอกจริงๆ
แรงพี่นี่พี่จะบอกว่าตั้งแต่
พี่
teaser ที่เปิดตัวแล้วนะเราเห็นแบบเราแบบว่าทีมงาน kamikaze เองหรือคุณครูตรงนี้เขาเปิด teaser มาเป็นภาพที่พวกเราถือหนังสือพิมพ์อะไรเงี้ย
อ่าถือหนังสือพิมพ์ใช่ค่ะ
ตอนฉายจริงๆมันมีเสื้อผ้าไว้อะ
นี่
เออน่า
เพราะตอนนี้น้องแต่คนสาวๆทั้งนั้นนะเป็นสาวเป็นนางความสาวก็สะพรั่งนี้
เออ สะพรั่ง
โอ
เออ
เอ้
แต่
อ
ย
น่ารักมาก feedback เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆ
อืมค่ะก็ตอนที่ปล่อย teaser ไปทุกคนก็แบบว่าตื่นเต้นมากแบบว่าลุ้นตกใจมากอะไรอย่างงี้ว่าแบบเฮ้ยชุดจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างงี้ค่ะ
เนอะ ว่าจะเป็นยังไงเนอะ เออ อ
อืม
ใช่
นี่ต้องบอืกว่าการกลับมาครั้งนี้ของ
ม
Faye Kaew เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะนะ
ค่ะ เออ
เรานึกถึงเพลงแรกจะได้ไหม นับตังวันพันตาด้วยกัน
เออหนูจำไม่ค่อย
เอ็มเอสเอ็น
เออเอ็ม
ได้
เอส เอ็น น่ะตอนนั้นนะนางนี่ก็เป็นเหมือน
เออ
tomboy นะนางเหมือน tomboy นะแต่ตอนนี้นะนางดูสะพรั่งเป็นสาว
เป็นสา
แก้วเป็นสาวแล้ว
ว
ก็เป็นสาวแล้วค่ะ
เป็นสาวแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าตามวัยพี่เสิร์ชก็
แก้ว แก้วแก้วว่าเป็นคนทักเยอะว่าตัวเองดูแบบสวยขึ้นอ่ะ
ตามวัยตามวัยค่ะ
เออ
สาวขึ้น
โอ้ยก็ความจริงก็ทุกคนก็พูดแหละค่ะว่าแบบสวยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวย
ทุกคนเฟย์ก็เป็น เอ อ
เฟย์ดูแบบเป็นสาวมั่นอ่ะ
พี่เสิร์ชยังจะสวยเลยอะเดี๋ยวนี้
ดูสาวขึ้นดูสาวขึ้น
ไปไปมาๆยังจะสวยอะ
พี่เสยก็สวยขึ้นนะ
หนูดูตั้งแต่เทปหวายแล้วนะ
จริง เออ
โอ้ยอารมณ์เสีย
งั้นถามก่อนตั้งแต่ เอ็ม เอส เอ็น ในซิงเกิลแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วลูก
โอ้โหถ้าให้นับปีนี้เราจะรู้สึกแก่มาก
อื ม อืม
โอ้ไม่ต้องห่วงค่ะหนูโปรโมทเนี่ยแก้วนี้เยอะ
พี่อย่าพลาดพิงค่ะอย่าพลาดพิงตัวแม่เขาค่ะเออกี่ปีอะกี่ปีอะ
ค่ะ เอาครับพี่เดี๋ยวพัดพิงนะคะ น่าจะหกปีไหม
ประมาณหก
ใช่ค่ะประมาณหกปี
หกปีค่ะ
แป๊บเดียวเองอะเป็นสาว
อืม ใช่
เองจริงตอนนั้น
แล้วอะ
จำได้
ยังยังตั้งแต่อยู่มัธยม
ใช่
ใช
จนตอนนี้จะเรี่ยนจบ
คุยคุยกับเฟซแหละเฟซตัวแค่นี้ตอนนี้โตแล้ว
โอ้
เล็กไป
กรอบ
เล็กไปค่ะเล็กไป
ค่ะ
กรอบ
ออกมาหนูก็ตัวใหญ่กว่านี้แล้ว
นี่ ถามถึงเรื่องของความแรงนะจ๊ะมีคนมาเต้นครับวง cover นะ
เฮ้ยจริงเหรอ
อ๋อ
เออ
ฉันอยากเห็นน่ะ
มีไหมมีตัวอย่างไหม
มีเหรอ
ขอดูตัวอย่างหน่อย
เอามาดูที่ตัวอย่างอ๋
โอ้ใช่ใช่
อันนี้อันนี้เป็นคนเดียวเฟยเคยดูอันนี้เหมือนกันเป็นคนเดียวแต่เขาตัดต่อสามคนนะคือ
อ อ๋อเพื่อจะได้เป็น Faye Kaew แก้ว
ใช่คือมีความพยายามมากมัน
เขาว่างจัดเหรอ
ท่อนอย่างนี้ไหม
นางใช้ความพยายามเถอะ
ว่างจัด อ๋อพยายาม
เขามีความพยาย
โอ้
สามคนนี้ดี
าม
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
กว่า อันนี้ค่ะ
อันนี้ออกตั้งแต่แบบว่า
cover ตั้งแต่ teaser เพิ่งออกยังไม่มีเอ็มวี
ยังเป็น teaser อยู่เลย
น่ากลัว
อือหือ
น่ารักมาก
ตั้งแต่ยังไม่มี เอ็ม วี นะเขาสามารถแบบ
inner นางแรงอ่ะ
คิดเรื่องขึ้นมาคิดเรื่องขึ้นมา
คิด เราคิดไป
เองเหรอ
เอง
เอง
อ๋อคิดไปเอง
คิดไปเองคิดไป
อุ้ยส่วนคนนี้
อันนี้ทีมงานเรานี่นะ
คุณคุณอ่ะ
ใครอ่ะ
นี่แต่คุณคุณนั่นน่ะ
เออ
อันนี้ ทีมงานกามิ
นางก็อยากเต้นบ้างอะไรบ้า
พี่โตโต้ค่ะ
ง อ๋อโตโต
พี่โตโต้
แต่เต้นเป๊ะอ่ะนางเป็น choreographer หรือ
เป๊ะมา
เป๊ะมาก
เปล่าอ่ะเ
เออนะฮะ
ก
ออ
ก็
แต่ท่าน่ารักนะเต้นยากไหมคะสำหรับเพลงนี้
น่ารักน่ารัก
ความจริงความยากมันอยู่ที่แบบว่าเราต้องใช้ inner
ก็ อยู่ที่ inner มากกว่าค่ะความจริงแล้วท่าง่ายมาก
ทำไมทำไมทำไม หรอ
แบบว่าความจริงก็มันคือเต้นทั้งเพลงอะค่ะแต่ว่า
อย่าบอกสิว่าง่ายมากถ้าก็ถ้าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เชิงง่ายไม่ได้ยากมากแล้วก็ไม่ได้ง่ายมากแต่ว่า
เออ คือต้องบอกว่า ไม่ได้ลึกลับซับซ้อน
ใช
อ่ะอะไรไงต้องมี
่
inner ยังไงสอนยังไงอ่ะ
ต้องแบบว่าอย่าง mouth to mouth เลยดีกว่าทำแบบธรรมดาก็ไม่ได้ต้องแบบ
อ๋อ ต้อง
mouth to
มีการ
อุ๊ยตา
mouth อย่าง
ชายตานิด
ยเออ
งี้ชาย
นึง
เออ
ตา
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออไงนะยังไงนะ
อะไรอย่างงี้ แบบ
เมา
เมาส์
mouth to mouth เลยดี
เมาเลย
โอ้ย
กว่า
อ๋อ
พี่แนน
อย่างงี้
พี่แนน พี่แนนไม่ได้แล้วมันเลยวัยที่เมาจะเมาแล้วมันแก่เกินละแก่เกินแก่
ไหนฟังฟังสาธิตสิคะฟัง
ฟังไม่ฟังค่ะ
เออ อ่ะ
เมาใช่แล้ว
<laughs> ปัญญาอ่อนมากอ่ะปัญญาอ่อนมาก
ดูสดใสอะ เมาใช่แล้ว ดูสดใสอะดูวันเดอร์อะเมาใช่แล้ว
วันเดอร์
แหละจะอ้วก
ใช่ นี่ก่อนจะพูดถึงเรื่องของเพลงต่อไปนะเราต้องถามถึงเรื่องของสัปดาห์ก่อนฉันขับรถผ่านหน้าตึกเห็นนางยืนเนี้ย
ค่ะ อ่า อืมอยู่ไหน
นี่ทำอะไร
เหมือนนางยืนรถเมล์นางบวงสรวงเปิดกล้องละคร
อ๋อ
เออ
เออเออเออ
อยากนี่เรื่องอะไรไหมชอบมาก
เออ เลือก
บันทึกรักซุปเปอร์สตาร์ภาคสอง
โอ้ไม่ใช่นั่น
จบไปแล้วจบไปแล้วจริงนะเรื่องนั้นจะดีถ้าไม่มีอีนี่นะพี่บอกได้
เรื่องแรกค่ะพี่เต๋อ
นี่ลูกน้องฉัน
เลย
ใช่มีพี่เต๋อด้วย
นะ
ถ้าไม่มีบอกกแก้วยังจำไม่ได้แก้วจำไม่ได้
อ้าว เฮ้ย แก้ว
พี่เสิร์ชหนูเข้าใจว่าพี่เสิร์ชมีความสำคัญมากค่ะ
เธอเป็นไงฉัน บอกกอพี่บูลเนี่ยเธอเป็นลูกน้องฉันนะ
เออ ใช่หนูเป็นลูกน้องพี่เสิร์ช
แก้ว พี่นะตั้งหน้าตั้งตาดูนะบอกแม่พี่เสิร์ชเล่นละครมาดูแล้วแม่ฉี่อยู่ออกมาจากห้องน้ำไปแล้วอะ
อืม ทำไมอะ
ผ่านฉากสิบวิ
ออกมาพูดคำเดียวเท่านั้น
เอ อ
แก้ว spoil
ค่ะพี่แนน
เออ
พี่บ้าง
อ่ะเรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องอะไรคะ
พี่ยัง เรื่องใหม่เรื่อง
เรื่องสาบสางค่ะ
อ๋อ
เล่นเป็นตัวอะไรลูก
เรื่องตัวสาวหรือตัวสางลูก
หนู เล่นเป็นเล่นเป็นคนค่ะ
เรื่องคน
เล่นเป็น
เล่นเป็น
หนังเกี่ยวกับผีไหม
คน
ใช่ค่ะคือเล่นกับขนมจีนค่ะขนมจีนเล่นเป็น
อ๋อ
สงสารขนมจีนมากทำไมใครแต่งหน้า
ผี
เหรอแล้วแล้วซ้ายมือนี่นางเอกไหมซ้ายมือสุดใส่แว่นอ่ะเอาพี่กุ้งเหรอ
ขนมจีน น่ากลัว พี่กุ้ง
ไม่ใช่ค่ะนี่พี่กุ้งค่ะ
ผู้จัดผู้จัดป้าพี่
อ๋อเหรอ
ผู้จัดค่ะใช
กุ้งนะโอ้โห่แล้วแล้ว
อ๋อเหรอ
character ที่ได้รับเป็นไงคะ
ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อแนวห้าวๆลุยๆนะคะเป็นแบบว่าวัยรุ่นนะคะปกติทั่วไปแล้วก็เหมือนกับว่าจะดื้อๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นเป็นลูกซินแส
อืม อืม ค่ะ เอ
อ่า
อ๋อ
อ
ก็จะเหมือนว่า
สินแสเป้าไง
มีไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> จะเหมือนแบบว่ามี sense ทางเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อ๋
อ๋อเหรอ
ก็แบบว่า
อ
ไปได้ไปเจอกับเอ่อพี่ฟลุ๊กอะไรอย่างงี้
ค่ะ
เออ
แล้วก็ต้องไปช่วยงานเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เจื
อืม อ
งาน
ม
อกับเจอเจอกับขนมจีน
จบแล้วล่ะเล่าจบแล้วล่ะไม่มีแล้ว
อืม ยังสิเริ่มเริ่มถ่ายยังเริ่มถ่ายยัง
<laughs>
คืออันนี้เพิ่งบวงสรวงเปิดกล้องแต่ความจริงถ่ายจบไปกี่เดือนแล้ว
ถ่ายจบแล้วค่ะถ่ายจบแล้วคือเหมือนกับว่าทุกคนไม่ค่อยมีเวลาว่างสักทีแบบ
อ้าวเหรอ อ๋อ
อ๋อ
ว่าตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้แบบว่าหาเวลายากมากกว่าจะได้แบบว่ารวมกันได้อะไรอย่างงี้
ก็เออาเออาก็ไปท่องไปเที่ยวตลอดงี้
มา แล้วถ้าเทียบเรื่องนี้กับเรื่องที่แล้วอะไรยากกว่ากัน
อืมมา หนูว่าเรื่องนี้ค่ะเพราะว่า
เรื่องแล้วเรื่องอะไรอ่ะ
บันทึกรักซุปเปอร์สตาร์ไง
อ๋อใช่ใช่
ที่บอกเล่นกับพี่เสิร์ชแล้วบอกว่าถ่ายสิบ
พี่เสิร์ชเออ
take อะไรอย่างเงี้ยว่ากว่าจะได้
เออ
แก้วพี่โกรธนะ
อะไรอย่างเงี้ยอ๋อก่อนนะ
แก้แทบอยากจะแบบลาออกจากวงการนี้ไปเลยเนอะเจอพี่เสิร์ชอะเนอะ
แรงก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง character ของน้องแก้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
และอีกคนหนึ่งล่ะ
เมื่อไหร่อีกเมื่อไหร่อีก
เมื่อไหร่จะเปิดเปิดประเดิมละครบ้างอย่างเฟย์สนใจละครไหม
เฟย์เคยเฟย์เคยเล่นไปแล้วใช่ไหม
เคยได้ไหม
ใช่ละละอ่า
รับเชิญไง
เออ
เคยเคยรับเชิญที่ที่ได้
เคย
on air แต่ว่า
เคยวิ่งผ่านเหมือนกันเหรอ
เคยวิ่งผ่านเหมือนกันค่ะพี่เสิร์ช
น้องใครเกียรติน้อง
แม่
ห้าสิบวิเฟไปแล้วอ่ะ
หน่อย เฮ้ยส่งเสริมกันหน่อยวงเดียว ส่งเสริมเพื่อนหน่อย
ห้าวิก็พอ
อ่า
ยังยังเฟยเรื่องอะไรครับผม
อ่าตอนนั้นใช่ไหมคะ
เออ
จะลืมเหรอ แล้วจะลืมเรื่องเหรอ
บำบัดรัก
บำบัดรับบำรุง
บำบัด
บำรุง
เ
อ๋อช่องช่องเก้า
สุข
ออ
แล้วนาย
ใช
ใช่
เออชอบ่ไหมชอบไหมชอบติดใจการแสดงไหมคะ
ใช่ ก็คือความจริงทุกอย่างมันก็เหมือนเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ใช่ไหมคะถ้ามีโอกาสทำก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าลองเหมือนกัน
อืมอืมอืม เดี๋ยวก็ได้แล้วตอนนี้สวยสะพรั่งแล้วถ้าบทที่อยากจะได้รับเนี่ยบอกเลยเผื่อเฮียดูอยู่หรือพี่โด่งดูอยู่
อื ม
อ่า
อยากเล่น character ไหนอะคะ
ไม่ติดค่ะ
คำนี้
เป็นนักแสดงต้องได้
ถามถามว่าถามว่า
ฮะ
หมดค่ะ
ถามว่า
ฮะเขาไม่ทำละครศาสตร์ไม่ถามหรอกพี่เสิร์ชเราไปดูกันจ้ะ
ถามว่าถามว่า
ฮะ
ชอบ
ชอบ
พักให้
เมื่อกี้เสียงแก้วนะคะ
พักให้ฟาร์มตัวปลอมกินหญ้าแป๊บนึงก่อนนะดีไหมนะฮะ
เออฟังโกรธอะฟังโกรธพี่โด่งถ้าดูอยู่อ่ะพร้อมเสมอนะ standby คุณโป๊คุณโป๊พี่โป๊เขาดูดูเรื่องหมด
ตลอดอ่ะ
พี่ปู
เออ
พี่โป๊ใช่ไหมเดี๋ยวไลน์หานางหน่อย
เออ
อย่าลืมบทฉันนะพี่โป๊นะ
เออ เอานี่ช่วงนี้พักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะได้เวลาที่เราจะมาเมาส์มอยเรื่องส่วนตัวของสองนางนี้กัน
โอ
เออ
บ้าง
อัป้เดต status เฉพาะเดือนเนี้ย
บาง
เอ้ยเดี๋ยว
เดือน
คนนะ
ว่าเรามีเรียน
ความรัก
อย่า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 
นี่นะ
นั่นสิไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
อย่าอย่า บางคนก็ in love นอกจอ
โอ้
บางคนก็มีคนรอเสียบโอ้
เอ้ย บางคนเอะอะเอะร้องไห้ตลอด
ย ตาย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 
ค่ะอุ้ย
ส่ง เอ็ม วี น้องหน่อยอ่าช่วงนี้
จ้าไปดูกันดีกว่าฮะกับเพลงนี้ เอ็ม เอส เอ็น ของเฟฟางแก้ว
โอ้
เฟฟางแก้วครับ
ฉันกำลังจะทำท่าแล้วอ่ะ
พี่เสิร์ชนานไปแล้วค่ะนานไปอ่ะ
ได้เลย
เมาส์ชูเมาส์สิ
เอาเมาส์กันหน่อย
อ่าไปเมาส์กันจ้า ยังคงเมาส์มอยกันต่อกับสองสาวเฟย์ฟางแก้วนะคะฮะ
สาม ไม่ได้ฟัง
กล้าเนาะพี่เกิด
นี่ไงเห็นไหม
แต่ถ้าฟังนี่ถ้าฟังนี้เอ้ยสงสารฟางอ่ะขอให้ฟางได้ดูอีกรอบตอนสามทุ่มนะคะฟางอาจจะช็อกคาจอ
จริงเหรอ นี่มาถาม มาคุยกันต่อเอ้ยก่อนคุยต่อนะ
ถามน้องๆก่อนว่าอยากจะเมาส์เรื่องอะไรกับเฟย์ฟางแก้วกันบ้างนี่น้องนัทส่งมาว่าอยากรู้วิธีการรักษาความน่ารักครับเอ้
อ๋อ ครับ ถามเสือเหรอก็เป็นคน
ย เออพี่เสือคะคุยคุยคุยกับน้องบ้างถามนี้จะตอบไงเนี่ย
ฮะ เรื่องแฟนครับโดนแฟนลากไป
ครับ
โดนแฟนลากไป
ครับ
ไม่ได้อยากรู้เรื่องน้องอยากรู้ว่าน้องอยากรู้เรื่องอะไร
ไม่เขาเมาไง เขาเมาเรื่องตัวเองให้ฟังนะฮะอ่ะอย่าลืม
อ๋อ ไม่ได้อยากรู้เรื่องน้องเลยจริง
เอางี้ หลายคนบอกว่าอยากจะเมาส์เมาส์ต่อแต่ก่อนอื่นขอดาวน์โหลดก่อนได้ไหม
ๆค่ะ ได้สิ
ติดหยอดหน่อยตอนนี้สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกัน
อ่
ค่ะ
ดอกจัน
า
ดอกจันสามสามเก้าศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
อ๋อรหัสนางศูนย์หนึ่งแปดหรือว่าจะเป็นในส่วนของดีเซอร์ก็ได้
นี่ เอ
ได
นะจ๊ะ
อ้นะคะ
มาถามถึงเรื่องของน้องๆบ้างเราเห็นน้องนะตั้งแต่อยู่วัฒนาป่ะ
อ่ะ
ใช่
เด็กวว
เด็กวว
<laughs>
เออ
อืม
กระโปรงแดง
ตอนนี้ตอนนี้ปีไหนแล้ววะ
ปีสามอ่ะ
พระเจ้า
เร็วเนอะ
โท
พี่เสิร์ชคะปีสามไม่ใช่
ของพี่เรียนโทปีหนึ่ง
เออ
พี่เรียนโทอยู่
แรงปีสามรัฐศาสตร์จุฬาใ
ใช่
ค่ะ
กล้แล้วสิคะ
ใกล้ละ
<laughs> เรียนหนักไหมอ่ะ
อืม
ก็ช่วงนี้ก็หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะยิ่งแบบใกล้จบก็ยิ่งต้องแบบ
อื ม
คี้ยวเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เนาะ
นี่หน้าหนักนะพี่สิงห์ไม่ไปรับเหรอคะ
เอ้
พี่สิงห์ก็ไปส่งว่า
ย
ใครนะคะ
พี่สิงห์นะ
เอ้ ย
ไม่หรอกนางไม่ชอบกุมภาพันธ์นางชอบสิงห์อย่างเดียว
อ่า
สิงหาคมอย่างเดียว นางชอบราศีสิงห์
ความรักอุบไว้ก่อนสิคุยเรื่องส่วนตัวก่อนอีนี่ก็อย่าลากไปส่วนแก้วก็ใกล้จะจบแล้วอืม
เอาละละ เออ แล้วนี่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 ปีสาม
ปีสามปีสามปีสามเหมือนกันค่ะ
อ่านี่ ปีสามที่
อืม
ที่สแตมฟอร์ด
สแตนฟอร์ดเป็นเพื่อนเขาน้องเขื่อนนี่น้อง
แซมฟอร์ดโอ้
ใช
เขื่อน
เขื่อนจบไป่แล้ว
เขื่อนจบไปแล้ว
เออ
ตอนนี้นางทำคุกกี้ทุกวัน
โทโมก็สแตมฟอร์ดนะโทโมอ๋อโทโมมากรุงเทพ
เข้าหมดมากรุงเทพ
อ่า
อืมแล้วพี่ฟางอ่ะพี่ฟาง
พี่ฟังใกล้แล้ว
พี่ฟางเหรอใช่พี่ฟางวันนี้ก็ที่มาไม่ได้เพราะว่าติดเรียนเหมือนกัน
เรียนพี่ฟางคณะอะไรครับ
อยู่บัญชีจุฬา
บัญชีไหม
บัญชีจุฬาปีสี่แล้ว
ปีสี่แล้วค่ะคือมีนานี้ก็จบแล้ว
เออ โหหน้ายังเด็กอยู่เลยเนาะเรียนจบกันหมดแล้วว่าพวกเราไม่แก่ไงวะเนี่ยเห็น
เออ
แนนยี่ยี่หกไม่แก่นะเว้ย
น้องๆแต่มัธยม ใช่แต่พี่สี่เอ็ดแล้วไง
เดี๋ยวฉีบเลยอ่ะ
เออเรื่องเรียนผ่านไปมาถึงเรื่องของนิสัยส่วนตัวกันบ้างสาม
มาถาม ครับ ครับครับ
ค่ะ
คนนี้เราต้องมามาว่าใครแบบตลกสุดก็สุดอะไรแบบขี้น้อยใจสุดอะไรแบบนี้
เออ เปลี่ยนไปไหมหกปีที่ผ่านมาเปลี่ยนไปไหม
อืม
อืม
ความจริงก็ไม่ค่อยเนาะก็
อืม
ก็เหมือนเหมือนเรายังก็เด็กๆอยู่เหมือน่เดิม
ก็เหมือนเหมือนนะใช
จริงเหรอ แล้วสามคนนี้เขาดูแบบเป็นเด็กแบบเป็นเด็กผู้หญิงผู้หญิงน่ารักน่าดูโนเนะอ่ะแก้วยังพก
อืม
ค่ะ
เครื่องสำอางเยอะสุดเหมือนเดิมป่ะ
เอ อก็เยอะสุดเหมือนเดิมนะคะ
เออ
เยอะสุดแต่ใช้ไม่เป็นเลยค่ะ
คือแก้วเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางมาตกใจอ่ะเยอะ
เออใช่ไหม
อืม
มากอ่ะลิปก้งลิปก้อนจะแบบเฮ้ยหวานมากอ่ะ
คะ จริงค่ะแต่แต่เดี๋ยวนี้ก็ใช้เยอะขึ้น
สามคนนี้ใครแต่งตัวเก่งสุดจริงเหรอใครแต่งตัวเก่งสุดสามคนนี้
ค่ะ
น่าจะเป็นเฟย์ค่ะ
เฟ
อ๋อเหรอ
ใช
อ่า
เฟเขามีสไตล์ของ
่
นะ
เขาอ่ะเนาะ
ใช่แล้วเฟย์จะแต่งได้ทุกสไตล์เพราะว่าอย่างแก้วแก้วไม่ชอบใส่กระโปรงมันก็เลยแบบว่า
เออจริงจริง
อ๋อใช่
จำกัดมันก็น้อยลงอะไรอย่างงี้ใช่
แนว เฟได้หมดอ่ะ
แนวมันก็น้อยลง
ได้หมดได้หมด
เออเออเออ
ได้หมด
รับหมดค่ะ
อ๋อเหรอนี่
เออแล้วฟางฟางเป็นไงฟางเป็นไง
ฟางเหรอคะฟางก็ได้ทุกอย่างค่ะ ได้หมดเลย
แรง
นี่จะบอกนะ
ทำไม
นั่งข้างนั่งข้างแก้วกับเฟย์เนี่ยมันฝากเดี๋ยวจะฝากเงินเลย
ทำไมอ่ะ
เหมือนฉันมาแบงค์ธนชาติเลยเนี่ยธนชาติที่แบงค์กรุงศรี
พี่เสิร์ชคะ
พี่เจิด
จริง
ถ้าฟังมาเป็นแบงค์อะไร
ฟางฟางสีอะไร
แบงค์
ชมพู
สีชมพูอะ
ออมสิน
ออมสิน
ขอสปอนเซอร์ด่วนค่ะ
ใช่แต่นี่แบงค์อะไรแบงค์แบงค์กงเต็กเนี่
tie-in แบงค์อะไรคะ
tie-in
ยนี่แบงค์กงเต็กหน้าตาย
ไทยพาณิชย์สีม่วง
ฮะ ฮะ
ไทยพาณิชย์
ถ้าพี่แนนเป็นอย่างนั้นพี่เสิร์ชต้องเข้าแบงค์นี้เลยค่ะ
เอ
อืม
ทำไมอ่ะ
อกงเต็กทำกงเต็กไง
แบงค์เข้าไปฝาก
เปย์ก็ให้ได้
พี่เสิร์ชแกอย่านอกเรื่องฉันอุตส่าห์จะพยายามขุดคุยชีวิตส่วนตัวไปเรื่อยๆเออใครกินเก่งสุด
ได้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  มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง เออเออ
ใครกินเก่งสุด
เก่งสุดค่ะ
หอมหอม
อาจจะเป็นแก้วเพราะว่าแก้วเป็นคนที่กินแล้วไม่อ้วน
เหรอ
คือแบบไม่เออทำบุญมาดีจริงๆ
ทำบุญมาดีนะเนี่ย
ก็ไม่นะคือแก้วเป็นคนที่กินเยอะมาก
ค่ะ
เออ
อืม
คืออย่างเพื่อนที่มหาลัยอะจะเจอบ่อย
มาอะไร
ค่ะ
แล้ว
มาอะไรวะ
อะไร
แบบมหาลัย
มาอะไรวะ
มหาลัยรวบ
ม
ไม่ได้
คำ
หาเถอะ
ไม่ได้ยินนานเลย
รวบคำ
เออ
มาอะไรวะ
มหาลัยบอกว่าอะไรลูก
เวลาน้อยต้องรีบรวบค่ะก็แบบว่าเวลาไปกินบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
ครับ
ค่ะแบบว่าเพื่อนๆผู้ชายจะไม่ไปกับแก้วเลยเพราะว่า
อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความคุ้มแล้วไม่เกี่ยวกับ
โอ้โห
<laughs> บอกว่าคือแก้วเป็นคนวางช้อนคนสุดท้ายตลอด
อื
ทุกครั้งอะไรเงี้ยแบบว่าจะเป็นคนกินเยอะแบบเยอะมากๆอาย
ม จริงเหรอผู้ชายอายว่างั้น จริงเหรอ
โอ้โหคือพูดง่ายๆกินร้านเจ๊งอ่ะร้านเจ๊งอ่ะ
ที่บุฟเฟ่ร้านล่าสุดเป็นรูปแก้วแล้วมีขีดค่า
ปิดหนีอ่ะ
คนนี้มาห้ามกินนะคะไม่คุ้ม
โว้ย โว้ย
เออ
เอ อช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
มาช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งเหรอคะ
เฟย์ชัวร์เลยอะถ้าคนชอบแต่งตัวต้องชอบช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง ก็ชอบชอบนะคะแต่แบบ
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะช็อปแล้วก็
ไปช็อปกับใครอ่ะ
กับพี่ฟางค่ะ
เอ๊ะ
พูดพูดกันมันจะจบประโยชน์เลยว่าส่วนใหญ่ก็จะช็อปกับพี่ฟาง
อ่ะ
แต่เห็นพี่
อืม
เอ้ยพี่
ฟางชอบอยู่บ้านนะ
เอ้
ช็อปแล้วเราจะชอบช็อปออนไลน์กัน
ย อ๋อ
อ๋อชอบออนไลน์เหรอ
หนังก็ไปได้นะ
ประหยัดประหยัดเวลาไงคะ
เหรอแล้ว
เออ
เพราะว่า
พี่สิงห์เคยพาไปช็อปไหมพี่สิงห์
ไม่ไม่เข้าก็ต้องเข้าอ่ะโอเคก็
ไม่ต้อง
ชอบช็อป
พูดเถอะ
ค่ะ
ออนไลน์
ใช่
ใช
อืม
ถามถึงเรื่องของกีฬาบ้าง
่
เออ
สามสาวเนี่ยก็ดูแบบน่ารักน่ารักเป็นสาว sporty ไหมอย่างอย่างแก้วเล่นกีฬาไหมคะ
เออ
ชอบค่ะแต่เมื่อก่อนจะเล่นเยอะกว่านี้ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนมีเวลา
ค่ะ
เพราะแต่ก่อนแก้ว
เยอะ
เล่นเล่นเล่น
แมนกว่านี้ไม่ใช่
ใช่ จริงอืม
แล้วก่อนแก้วเล่นอะไรกีฬา
โปโปโป
เล่นอะไรเล่นอะไร
เล่นแบบว่าเล่นโบว์ลิ่งเล่นเอ่อ
อุ้ยตาย
สนุกเกอร์
เทนนิสกอล์ฟ
อ๋อ
สนุกค่ะ
ไม่ใช่บาสเบตง
กอล์ฟ เบสเออ
โอ้ ย
ไม่ใช่ค่ะ
เล่นปอกเด้ง
เอ้
อืมได้
แบบนี้
ยเอ้ยตายตายตายอย่าพูดอย่าพูดที่สำคัญกัน
นั่นไม่ใช่กีฬาค่ะ พี่แบด
คัน
เออ
แจกแจกแจก
เลย คันเอาสรุปว่าเป็นสาวตีกอล์ฟด้วยเหรอ
เออ
ตีกอล์ฟค่ะตีกอล์ฟด้วย
ตีกอล์ฟ
ตายแล้วนี่ไงชอบเล่นกีฬาถึงได้ไปเล่น เอ็ม วี น้องมินไ
อ๋
อ๋อ
ง
อน้องมิน
เออดู sporty เฟย์คะเฟย์ออกกำลังกายบ้างไหม
เออสาวตีเฟยเล่นกีฬาไหม
ใช่ค่ะแต่ก่อนว่าเหมือนกันเดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นแต่ว่าก็จะมีพวกต่อยมวย
อืม โอ้
ฮะ
<laughs> ต่อยมวยเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่าเล่นทีเดียวเนี่ยเราได้ทุกส่วนด้วยใช่ไหม
ไป อืม สนุก อื ม
อืม
แล้วก็จะมีเป็นพวกวิ่งอะไรเงี้ยค่ะเล่นเล่นเทนนิสอะไรเงี้ย
ค่ะ อ
ทีนี้เจอกันหน่อื
แต่ว่า
ม
ยสิพี่ตีนิดอยู่อ่าตีนิดอยู่นะอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเรื่องส่วนตัวเรื่องรอบๆตัวผ่านไป
เออ พี่สติคะงั้นหนูเลิกเล่นไม่ใช่
เออเลิกเถอะพี่ว่าเลิกเหอะ
ว้าย
มาถึงเรื่องหัวใจกันบ้างของแง้มดูประตูใจ
เออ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 
อ่า
หน่อยเอ้ยคนนี้ก่อนคน
ไหน
เอาคนที่ happy ดีดาก่อน
นี้ก่อน ใน
หนูก็ happy นะพี่เสิร์ช
เอ อ
หนูอย่าร้อนตัวนะ
เหวี่ยงเลยอ่ะแก้วเหวี่ยงเลยหนู happy นะพี่เสิร์ชเออ
หนูอย่าร้อนตัวนะฮะอย่าร้อนตัวค่ะ อย่าร้อนตัวค่ะ
เขาไม่ได้ร้อนตัวเขาพูดเรื่องจริง
เอาอย่างงานแก้วเลย
อ่า
happy ยัง
อ่าแก้ว
happy ยังตอนนี้ happy ยัง
happy ค่ะ happy ตอนนี้โอเคแล้วค่ะอยู่กับเพื่อนๆ
อื ม
อ่
ใช่
ด้วยอยู่กับเฟ
ไม่มีใคร
า
ฟาง
ดูแลเดี๋ยวพี่ปกป้องเอง
เอ้ย
พี่เสิร์ชค่ะ
เจ็บตรงนี้แหละเจ็บตรงคำนี้แหละเออเจ็บตรงคำนี้แหละแกนี่พี่เสิร์ชเขาเสนอตัวเขาบอกว่า
เออ
ใช่ใช่
เห็นแก้วแบบว่าเออชอบคนอบอุ่นดูมีอายุกว่าเขาขอเป็นคนดามใจไหวไหมคะแบบเนี้ย
อายุ อายุเท่าไหร่คะพี่เสิร์ช
มากไป
ยี่แปด
สี่เอ็ดค่ะ
อุ้ย ยี่แปดค่ะ
เยอะไปไหมอ่ะรู้สึกจะพอๆกับคุณแม่แก้วเลยใช่ไหมคะ
ปกติปกติแก้วบอกว่าอายุไม่ใช่ปัญหาจนมาเจอพี่เสิร์ช
แต่เริ่มเริ่มเริ่มมีปัญหา
อายุไม่ใช่ปัญหาแต่หน้าตาสำคัญสุด
เฟย์ เฟย์อันนี้ก่อนเข้ารายการมีปัญหาพี่ป่ะเนี่ยโกรธก็ไม่การส่วนตัวหรือเปล่าเฟย์
ตบกันเลยดีกว่า
ฮะ
ช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อน
ตบกันเลย อ่า
ฉันพี่สาวเธอนะ
ค่ะ
ฉันพี่สาวเธอนะโตมาแบบคานมาพร้อมกันเธอไม่เข้าข้างฉันเลยฉันฟางนะเห็นฟางไหม โกรธ
อ่ะสรุปตอนนี้หัวใจแข็งแรงดีแล้วเอ
โกรธเป็นการส่วนตัว
ดีค่ะดีแล้ว
อ่านะฮะอ่ะเอ
อคนนี้ดีกว่า
อเฟย์
ค่ะก็ยังดีค่ะ
เฟย์กับพี่สิงห์กี่ปีละ
กี่ปีแล้ว สอง
ประมาณนั้นค่ะสองปีกว่าๆนิด
ประมาณ
อืม
ราบรื่นดีนะคะโอ
ๆค่ะราบรื่นดี้ค่ะ
ยเห็นไปฉลองเบิร์ดดง birthday มีเซอร์พงเซอร์ไพ
อืมปิด
ค่ะ
รส์
ร้านเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
บ้า ไม่
เออ
ติดละ
ไม่ขนาดนั้นค่ะก็แค่แบบกินข้าวกันเฉย
เออ
มีรูปด้วย
มีรูปด้วยตายแล้ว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 เขาเขาเป็นคนยังไงอ่ะพี่สิงห์เขาเป็นคนยังไงอ่ะพี่เจอเขา
โอ้ อุ้ยดูดูหน้าตาอิ่มเอิบนะ
ๆค่ะ
กี่ทีพี่ไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยอ่ะเขาพูดได้ไหมอ่ะ
อ๋อ ก็ไปติดตามอัลบั้มเขา
เขาพูด
ถ้าเป็น รูปแต่รูปต้องอย่างเงี้ย
พูดเก่งไหมพูดเก่งไหม
อาย
เออ พูดเก่งไหมคะความจริงแล้วก็คือเขาเป็นคนขี้อาย
อืม หน้าตาเขาดูรักเรามากเลยรูปเนี้ย
น่าสิ
เนาะดูรักเนาะ
แหมเลือกแต่ละรูปมาให้หนูเป็นผู้ถูก
เออ เออเออ
เออ
กระทำหมดเลย
เอ อ
ก็ปกติก็จะเป็นคนความจริงขี้อายค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ากับคนรู้จักหรือว่าสนิทอะไรเงี้ย
ค่ะ อื
ใช่
มแต่เขาน่ารักนะ
ใช่
เออ
นี่ถามแพนหน่อยสิวาเลนไทน์มีโปรแกรมยังยังยังเฟย์
สวี เออ
ทำงานค่ะคิดว่า
วาย
จริงเหรอไม่มีพิเศษ
วาย
วาเลนไทน์ของเราก็ทุกวันอยู่แล้วอะ
ว้า
ว้ายตอบสวนแรงกว่าค่ะแรงกว่าจ้ารักทุกวัน
ย กดไลค์ค่ะกดไลค์ค่ะ
กดไล
เอ
ค์
ว่าแต่พี่เสิร์ชค่ะเมื่อกี้หนูเปลี่ยนชุดอยู่หนูได้ยินนะคะ
อ
อะไรมีการอัพอัพอินสตาแกรมแบบแอบรักใคร miss
Miss you
เออ
you นี่ช่วง ช่วงนี้หัวใจหวานหวานแหวว
ยังไงคะเรื่องนี้ยังไงคะ
ใช่
แอบรักคนมีเจ้าของมันผิดไหมพี่เสิร์ช
นะ
เอ
ถามพี่แบบนี้อะ
อนั่นน่ะสิคะพี่เสิร์ชพี่เสิร์ชพี่
นี่
ใครกันใครกัน
เสิร์ชบอกพี่ พี่เสิร์ชบอกว่า
เออ
ฉันพี่สาวแกนะ
เราแค่
ฉันพี่สาวแกนะฉันฟางนะ
พี่เสิร์ชบอกว่าอะไรนะแบบว่าถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะใช่สำหรับเราแต่ว่าเราอาจจะ
เออ เออ
ไม่ใช่สำหรับ
ไม่ใช่สำหรับเขา
เออ
เขา
นางเก็บทุกเม็ด
แค่รายละเอียด
เอาอีกเอาอีกใช่
นี่ขนาดอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อแล้วเนี่ย
แก้ว นางเก็บข้อมูลนะนางเป็นพนักงานจดเลคเชอร์
เออ
เก็บทุกเม็ด
เขาบอกว่าถ้าแบบคนที่
เออ
เลคเชอร์
เรารัก happy ก็พอแล้
ไม่จำเป็นต้องได้ความรักตอบจากเขาก็ได
ว ถูกต้อง
้
อันนี้เป็นคำคมจากพี่เสิร์ชนะคะ
นี่กลับบ้านจะฟ้องแม่ว่าน้องสาวกบฏกับฉัน ฉันพี่สาวแกนะ นี่มาถามถึงเรื่องดีกว่าเนี่ย
เชื่อเลยว่าขี้เมาจริงๆนะเนี่ยสองสาวเนี่ยสนุกสนานมาก
ได้ นี่ ได้ข่าวพรุ่งนี้เช้าเขาจะไปเมาส์ที่รายการรายการหนึ่ง
เออ
อ๋อใช่
ว่ามาสิว่ามาสิ
โอ้ยเหนื่อย
ที่
แปดโมงเช้านะคะ
นี่ค่ะ
ครับ
เรื่องเล่าเช้านี้
อ๋อเหรอไปหาพี่ยุทธ
ใช่ค่ะ
อืม
ไปหาพี่ยุทธ
หน่อย
ไปครบสามสาวเลยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปครบเลย
ใช่
เออแล้ว
ค่ะ
ครับสาม
แล้วได้โชว์ไหมได้โชว์ไหมพรุ่งนี้มีโชว์ด้วยไหม
โชว์ด้วย
มีโชว์ค่ะ
โอ้เลิศ
ใช่
และมีเพลงพิเศษด้วย
อ่ะ
อ่
เฉพาะรายการ
อ๋อ
าใช
นี้เลย
รายการไหน
่
อ้าว
รายการ
รายการ
เรื่องเล่าเช้า
เรื่องเล่า
นู้น
นี้เพลงพิเศษอะไรอยากรู้อ่ะ
ให้ติดตามเองดีกว่า
ติดตามต้อง
อ๋อเห
ตาย
ติดตาม
รอ
ละดู
ค่ะ
ใครที่
มีจุง
ซิ
ไปไหวก็สามารถไปเจอกันที่นู่นเลยก็ได้นะหรือว่าถ้าเกิดว่า
อ่า
ไม่ไหวก็เปิดดู
ไม่ไหวจริง
อืม
ที่บ้านก็ได้
อ่
ครับผม
เนาะ
แอบถามอีกอย่างหนึ่ง
า อะไร
ค่ะ
เรื่องของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตช่วงเนี้ย
อีกอะ เออ
ๆค่ะ
มีแบบไปออกอีวงอีเวนต์เยอะไหม
อืมก็มีเรื่อยๆใช่
ก็มีค่ะมีก็มีแบบว่าไป
งานนมเนี่ยงานนมใช่ไหมเอองานนมไง
มีบ้างค่ะมีบ้าง
งานนมไง
อืม
ใช่งานนม
ค่ะ
เออ
เพราะงานนมโอ้โหสามสิบกว่าจังหวัด
ก็พูดได้ไม่เป็นไร
คุณได้นม
คอนเสิร์ตไทยเดนมาร์กทั่วป่ระเทศ
ใช ใช่
งง
ก็นงงานนงงาน
งานนม
แฟนๆงง
นงเออ
โกรธนางโกรธเพราะอะไรนางไม่มีนม
ไม่มี
นางโกรธพูดถึงนมนางไม่มีนมไง
แรงตรงนั้นแหละเอางี้ดีกว่าวันนี้สองสาวเฟย์ฟางแก้วมาเมาส์มอยกับเรานะคะกับซิงเกิลล่าสุด
ใช่
Mouth to Mouth ให้ฝากกับแฟนๆ ffk กันหน่อย
อ่
อ่า
เชิญค่
า ค่ะ
ใช่
ะ
ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะที่แบบว่ายังรอพวกเราอยู่
ค่ะ ค่ะ
สองปีแล้วนะคะยังไงก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยนะคะพวกเราก็ตั้งใจทำกันมากเลยเพลง Mouth to Mouth ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็อย่างที่เห็นว่าลุคนี้ก็จะทุกคนจะดูแบบโตขึ้นเป็นสาวขึ้นใช่ไหมก็นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าใคร ถ้า <laughs> เกิดว่า ถ้าอยากให้เปลี่ยนสมาชิกวงก็บอกได้
ค่ะฟางพร้อมค่ะ
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้เลยนะคะ
ใครจะอยากให้เปลี่ยนล่ะคะเนี่ยหนังหน้าอย่างเงี้ยโอ้โหสงสารฟางมากเลยอ่ะอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมดาวน์โหลดเพลงหรือว่า
พร้อมนะคะ
เอ็ม วี ไปดูกันนะคะ ดอกจันสามสามเก้าศูนย์หนึ่งแปดกับเฟ
ถูกต้อง
เย
ย์ฟางแก้วนั่น
แล้ว
้
เองนะ
ก็มี
ค่ะ
คะ
ดีแท็กอินเตอร์ด้วย
ถูกต้องแล้วค่ะอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณเฟย์ฟางแก้วมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันเคลียร์กับอีฟางคนนี้จังเลยเนี่ยอ๋อเฟย์แก้ว
เฟแก้วฟางไม่มานะฮะอ่ะเดี๋ยวเฟเฟแก้วฟางแล้วไอ้ไฟพักแป๊บหนึ่ง
อ่ะเบรก อ่ะช่วงหน้ามาอินเตอร์กันจ้า
เบรกหน้า อ่ะอินเตอร์นะ